ชื่อภาษาอังกฤษมาตั้งอยู่บนชื่อคลิป ตายค่ะทุกคน ถ้าเราไม่ตั้งชื่อคลิปเป็นภาษา ไม่ได้ตั้งค่าชื่อคลิปเป็นภาษาอังกฤษ แต่เราเอาภาษาอังกฤษมาตั้งบนชื่อคลิปตาย เราจะแพ้คนลาวที่เขาตั้งชื่อคลิปเป็นภาษาไทย กลุ่มคนที่ดูคลิปเป็นอันดับหนึ่งของโลกคือคนไทย บางคนคือจะยกตัวแล้วก็จะหัวสูง ไม่ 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 ฉันเป็นคน ฉันมาได้สามีอังกฤษ ฉันเป็นคนพูดภาษาอังกฤษได้เก่งมากๆเลย คลิปของฉันทำคลิป2ภาษา ฉันพูดทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และฉันไม่อยากเป็นเมียฝรั่งกากๆ ฉันไม่อยากพูดภาษาไทยลงไปในคลิป ฉันจะพูดภาษาอังกฤษ ตายค่ะ คนที่คิดแบบนี้ตายตั้งแต่คิดแล้วค่ะทุกคน คนที่ดูคลิปเรามากที่สุดก็คือคนไทย คลิปต้องใช้ภาษาไทย และนี่คือการทำผิดกฎ YouTube แบบรุนแรงที่เราไม่รู้ตัวมาก่อน วันฝากบอก วันไม่แน่ใจ อันนี้คือ YouTube กำลังดันคลิปนี้อยู่นะคะ YouTube กำลังดันคลิปนี้อยู่นะคะ วันไม่ได้เป็นเพื่อนเขา แต่เขาเนี่ยมาแต่ YouTube ดันคลิปนี้ขึ้นมาหน้าจอพอดีแล้ววันพูด อันนี้นะคะ เข้าข่ายผิดกฎชุมชน ทุกคนรู้ไหมเขาผิดกฎตรงไหน ช่องนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่มียอดวิวเป็นแสนเป็นล้าน เขาจะไม่เห็นรายได้เลยค่ะ ช่องนี้ผิดกฎชุมชนไหนทุกคนลองคิดตามซิว่าเขาผิดกฎชุมชนเรื่องอะไร โทษของเขานะคะ อาจจะถูกปิดช่อง ทุกคนเคยเห็นเพื่อนชาวลาวถูกปิดช่องแบบงงๆไหมคะ เอาหันมาดูหน้าวันบ้าง โอ๊ย <laughs> คือตอนที่วันเขียนบน iPad นะคะ วันต้องลงไปนั่งที่พื้นค่ะทุกคน แล้ว <laughs> มันจะได้เขียนได้ลายมือแบบสะดวกสะดวก แล้ววันก็เป็นตะคริวค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ พี่พิษณุ สวัสดีทุกคนทุกช่องที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ ทำไมเพื่อนเราชาวลาวบางคนถึงโดนปิดช่องแบบที่เขาไม่รู้ตัวเลย น้องคนนี้ทำผิดกฎชุมชน เอาหันไปดูอีกรอบหนึ่ง น้องคนนี้ทำผิดกฎชุมชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่ติ๋ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีไอ้ประสิทธิ์ แล้วก็พี่สองสรรหามาฝากด้วยนะคะ สวัสดีพี่ ดาบวัดใช่ไหม <laughs> เกษตรมือใหม่ เกษตรมือใหม่ เกษตรยุคใหม่ไทยแลนด์ ทำไมเขาถึงทำผิดกฎชุมชน ทำไมเขาถึงอาจจะโดนปิดช่องทุกคนรู้ไหมคะ เอาตอบ ตอบ ตอบเร็ว มาเรียนตั้งนานแล้วช่วยโชว์ภูมิความรู้หน่อยสิ เอาดาบวัดค่ะ เอาเร็ววิเคราะห์ช่องนี้ก่อน วันบอกค่ะว่าเขาทำผิดกฎชุมชน เขาทำผิดกฎชุมชนเรื่องอะไร และช่องนี้อาจจะถูกลืมกันซะแล้ว <laughs> ลืมพี่วัด โอ้ยดาบวัด ลืม สวัสดีค่ะพี่ <laughs> เจษฎาพาตะลุย สวัสดีค่ะพี่วันไทยชามเสน่ห์ไทยนะคะ เอามาวิเคราะห์ก่อนค่ะ มาวิเคราะห์ก่อนเร็ว นี่คือผิดกฎชุมชนนะคะ ดูหมิ่นไหมคะ ไม่ใช่ค่ะพี่ติ๋ว เอาตอบมาหน่อยเร็ว ตอบมาหน่อยเร็ว เห็นบ้านแฟนฝรั่งเงิบเดินทางจากไทยถึงฝรั่งเศส เป็นการเดินทางที่ยาวนานที่สุดในชีวิต แต่พอเห็นบ้านแฟนฝรั่ง ยิ่งช็อกเข้าไปอีก ช่องนี้ผิดกฎชุมชนค่ะ ผิดกฎเรื่องอะไร อาจจะถูกปิดช่องได้เลยนะคะทุกคน ผิดกฎเรื่องอะไร ตอบให้ครูชื่นใจหน่อยสิ เงียบ เงียบนี่คืออย่างเนี่ย ดูถูก ไม่ใช่ค่ะพี่ติ๋ว อ้าว มา เดี๋ยวจะเฉลยให้ เดี๋ยวจะงงไป มีพี่ติ๋วขยันตอบอยู่คนเดียวนะคะ ทุกคนคะ กฎชุมชนก็คือกฎหมาย วันจะพูดว่ายังไง คือเวลาเราใช้คำพูดนะ คนก็เยี่ยมค่ะ ดาบวัดตบมือค่ะ ดาบวัดตอบถูกนะคะ การใช้ภาษา ถูกต้องค่ะ ดาบวัด ให้คะแนน 10 คะแนนนะคะ ให้คะแนนจิตพิสัยเต็ม 10 ค่ะ ใช้คำว่าช็อกไม่ใช่ค่ะ คำพูดไม่ใช่ค่ะ ดาบวัดตอบถูกนะคะ การใช้ภาษา ผิดกฎปกสวยมาก <laughs> ปกสวยเกินผิดกฎ เอาทุกคนมาฟังตอนนี้ค่ะ ทุกคนกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ วันจะเข้าสู่เนื้อหาสาระแล้วก็จะซีเรียสมากค่ะทุกคน ตรงนี้ซีเรียสมากเลย